ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้เราก็ได้เข้ามาในเมืองค่ะทุกคน เพราะว่าลูกสาวเขาขาดอะไรไม่รู้ นะและพ่อก็ จะมา ถ่าย รูปเพื่อทำใบขับขี่ค่ะ หรือต่อใบขับขี่ ที่จะขับรถกับไอ้ ไอ้ของที่อันตรายนะคะ เขาก็เลย จะมาทำ จะมาถ่ายรูปเขาก็เลยให้พี่มาด้วยค่ะทุกคนวันนี้ก็เลยได้ทุกคนเขาเห็นเขา หลิวตาก็ต้องหลิวตาตามนะคะ เพราะว่า เราคนในป่าค่ะทุกคน เนาะ เราก็จะ <laughs> จะโดนรถจักรยานชนตาย โดยที่ไม่รู้เรื่องนะคะ เราต้องหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังตามเขาด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหน้าร้อนจริงๆแล้วพวกแม่คงแม่ค้าหรือว่าร้านค้าเขาก็จะเอาของออกมาวางขายข้างนอกอย่างนี้ค่ะเผื่อว่าไอ้ลูกค้าเดินมาก็จะได้ ไอ้ยืนตากแดดไปด้วยเนาะทุกคน เราตามสองพ่อลูกไปเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่ใกล้จะถึงหน้าแล้วทั้งไอ้ นี่ค่ะ ทั้งเสื้อผ้าทั้ง ไอ้โต๊ะหรือว่าไอ้ผลไม้หรือว่าแม้กระทั่ง ไอ้อาหารเขาก็จะให้ทุกคนได้ออกมาทานข้าวกัน หรือว่ามานั่งกินกันตากแดดกันอยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ เจ้าพ่อหันมามองแล้ว เมียกูหายไปไหนวะรถมอเตอร์จักรยานจะชนเมียกูตายแล้ว โอ้ย เราเดินผิดทางนะทุกคน ทางนี้คือทางรถจักรยานปั่นนะคะ เราต้องไปเดินฝั่งนั้น แต่ว่า ฝั่งนั้นมันหนาวค่ะ ทุกคน พี่ก็เลย <laughs> อยากจะเดินตากแดด แต่พี่ก็ยังใส่ถุงมืออยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่หนาวค่ะ เจ้าพ่อกับลูกเดินไปนู่นแล้วค่ะ เฮ้ย เดินตามเขานี่ก็ ไม่ได้นะคะ เดินตามเขา มันจะต้องระวังตัวเองด้วย เพราะเราไม่รู้เลยว่า รถจักรยานตามเรามานะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง ไอ้ ร้านถ่ายรูปเลยนะคะทุกคน นี่พอลูกเขาเข้าไปแล้วค่ะ แต่ว่าพี่ ยืนอยู่ข้างนอกก่อน เพราะว่า จะได้ ตากแดดอยู่ข้างนอกก่อนเนาะเพราะว่าพี่เดินมาพี่หนาวค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณแต่ก็ให้กำลังใจพี่นะคะทุกคน คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย